ปลากระดี่ได้น้ำ
ภาพที่เพื่อนเห็นอยู่ตรงหน้านี้นะครับ เอ่อ เป็นภาพของ ปลากระดี่นะฮะ กำลัง แฉลบน้ำขึ้นมาเพื่อ เพื่อจะ ขึ้นไปอยู่แอ่งน้ำข้างบนที่มี เอ่อ ลูกปลาช่อนอยู่ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปว่าเขาจะใช้ความพยายาม มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะฮะ เพื่อนๆยังไงก็ติดตามชมไปด้วยกันเลยนะครับ
น้ำนองตะลิ่งนะเห็นปลากระดี่ได้ที่กระโดดนะไม่มีปิดบัง
กำลัง เหนื่อยพักเหนื่อยนะครับตอนนี้ เพราะว่า จากระยะอ่างน้ำแอ่งน้ำที่หลังห้องครัวมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ ร่วมสิบเมตรได้นะฮะแล้วก็ระดับน้ำก็เป็น ระดับระดับน้ำตื้นๆนะฮะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน ซึ่งปลากระดี่เนี่ยลำตัวเขาจะแบน และมีช่วงกว้างของลำตัวก็ประมาณ สาม เซนถึง สี่ เซนเท่านั้น ซึ่งเขาไม่สามารถที่จะ ว่าย ในแนวตั้งหรือตามปกติของเขาได้ นะครับ เขาก็ใช้วิธีการ ใช้ลำตัวแบนราบไปกับพื้นร่องน้ำนะครับ
เจ้าปลากระดี่ที่จริงไม่แปลกเพราะปลากระดี่นั้นมันอย่างไร มันต้องอยู่ในน้ำ
ผมจะ เฝ้าสังเกตดู วิธีการ ต่อสู้ดิ้นรนของเขานะครับ ว่าจะขึ้นไปถึง แอ่งน้ำที่เขาต้องการ ข้างบนได้อย่างไรนะฮะ
น้ำมาดีกว่าไม่มี ถ้าน้ำมีปลากระดี่ชอบใจ ก็เป็นระริกระรี
หลังจากที่ดิ้นรนขึ้นมาจากแอ่งน้ำทางด้านทิศใต้ขึ้นมา ระยะทางก็ประมาณ สิบห้า เมตรแฉลบน้ำขึ้นมา นางก็มาพัก ฟื้นอยู่ในแอ่งในแอ่งน้ำที่มีลูกปลาช่อนอยู่ด้วยนะครับ เป็นสมาชิกใหม่ครับเริงร่ามากเลยนะครับครับ เขาแหวกว่ายไปมา จนน้ำขุ่นแต่ ผมยังไม่ทราบว่า ปลาช่อนเจ้าถิ่น เห็นได้ได้ทราบหรือยังว่าตอนนี้มีสมาชิกใหม่มาอยู่ด้วยแล้ว ครับ เขาก็คือ คุณกระดี่ เข้าใจว่าเป็นเพศเมียนะครับ ปลากระดี่ได้น้ำนี่เป็นอะไรที่ว่า แหวกว่ายน้ำได้อย่าง รวดเร็วมากเลยนะครับ ด้วยความที่มีลำตัวที่แบน จะช่วยในการว่ายว่ายน้ำ ได้ไวขึ้นคล่องขึ้นนะครับ นี่ครับโฉมหน้าสมาชิกใหม่ สรุป แอ่งน้ำแห่งนี้ก็มีสมาชิกเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคือ หนึ่งลูกปลาช่อนอายุ สองเดือนสองปลากระดี่แต่ปลากระดี่นี่ผมเข้าใจว่ามีน่าจะมีอายุมากกว่าน่าจะเป็นตัวเต็มวัยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นเดี๋ยว ค่อยว่ากัน สำหรับวันสำหรับคลิปนี้ก็ ขออัปเดตกับเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ได้ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจมาให้ผม มาโดยตลอด สำหรับเพื่อนใหม่ กรุณาช่วย กดไลค์ที่สำคัญ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ ที่ผมได้ เก็บมาฝากให้กับทุกคน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ